คุณหนุ่ยคะเรียนถามตรงๆ คุณหนุ่ยมีงานทิปไหมคะ คุณหนุ่ยคะตอนนี้หนูได้ Green Card แล้ว แต่ว่าหนูทำกับนายจ้างที่เขาสปอนเซอร์หนูมาเพียงแค่ประมาณ สองหรือ สาม เดือนเท่านั้นเอง ตอนนี้หนูไปทำงานกับนายจ้างอื่นแล้ว กับสปอนเซอร์อื่นแล้ว แบบนี้จะเป็นอะไรไหมคะ คำถามทั้งหมดนี้นะคะคำตอบมันอยู่ในคลิปคลิปนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง Siri Phan ค่ะ ประเด็นเดือดนะคะ งานทิป หลายคนถามเข้ามาเลยค่ะ งานทิป eb3 มีงานทิปไหมคะ โห ทันทีที่ได้ยินคำถามนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามองบนแล้วก็ส่ายหัวทันทีเลยนะคะ เพราะว่าไม่คิดว่าคำถามนี้จะมีขึ้นมาได้อะนะคะ แต่ว่าก็เข้าใจอะนะคะ หลายคนที่เคยไปประเทศอื่นมาที่ไม่ใช่ประเทศสหรัฐอเมริกาเขาก็อาจจะสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้นะคะ บอกว่าจะไปทำงานนี้ แต่ว่าพอไปจริงๆ แล้วก็ไปทำอีกงานหนึ่งกับอีกนายจ้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประเทศอื่นอันนี้ก็ก็ไม่ทราบนะคะ ก็เขาก็อาจจะทำได้แต่ว่าต้องบอกเลยว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเป็นประเทศที่มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะคะ กฎเกณฑ์กติกาของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยิ่งได้เข้ามาอยู่ในประเทศของเขาแล้วเนี่ยคุณก็ยิ่งจะต้องทำตามกฎ ถ้าเกิดว่าคุณได้มา แบบวีซ่าแบบไหนคุณก็ต้องทำตามกฎแบบนั้นนะคะ อย่างเช่นคุณจะมาด้วยวีซ่าการทำงาน คุณก็ต้องมาทำงานนะคะ คุณมากับนายจ้างไหน คุณก็ต้องทำงานกับนายจ้างนั้น ส่วนคนที่มีคนรู้จักก็ดี มีญาติก็ดีนะคะ ที่เขาสปอนเซอร์มาด้วยวีซ่า eb3 แล้วคุณคิดว่าพอมาได้ พอมาแล้วได้ Green Card แล้วเนี่ย คุณจะ ไม่ทำงานนี้ก็ได้ คุณจะไปหางานไหนอื่นทำก็ได้นะคะ เพียงแค่ขอให้ญาติหรือคนรู้จักเนี่ยสปอนเซอร์คุณเข้ามา พอได้ Green Card แล้วคุณก็จะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจนะคะ อันนี้ ต้องขอบอกเลยว่าใครที่กำลังทำแบบนั้นอยู่ หรือว่าคิดจะทำแบบนั้น ให้คุณคิดใหม่นะคะ คิดใหม่นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเตือน เพราะมันจะมีผลในอนาคตนะคะ หากว่าในอนาคตคุณมี plan ที่จะสอบโอนสัญชาติ อยากเปลี่ยนสัญชาติ อยากโอนสัญชาติมาเป็น ยู เอส Citizen อเมริกาไม่ใช่ประเทศที่คุณจะสามารถมาล้อเล่นได้นะคะ แล้วก็มันอาจจะมีผลถึงการ ยกเลิก Green Card ของคุณด้วยก็ได้นะคะ ในกรณีนี้นะ หากใครมี ไอเดีย มีหัวหมอนะคะ ที่คิดว่าเข้ามาแล้วอยากจะมาทำตามอำเภอใจตัวเอง หรือมาหางานทิป หรือสปอนเซอร์กันเข้ามาได้ Green Card แล้วคุณก็ไม่รับผิดชอบกัน ทั้งนายจ้างก็ดี และก็ลูกจ้างหรือผู้สมัครก็ดีนะคะ อยากให้ทุกคนฟังคลิปนี้เลยค่ะ บริษัท Kennedy Access Group ได้โพสต์ article หนึ่งในเว็บไซต์ของเขานะคะ หนุ่ยเชื่อว่าหลายคนได้อ่าน แต่หลายคนก็ยังไม่ได้อ่านนะคะ บางคนอ่านแล้วแต่ก็ยังอาจจะไม่เข้าใจนะคะ article นี้ได้พูดถึงคุณจียอนซูมีนะคะ คุณจียอนซูมีเนี่ยอายุ สามสิบเจ็ด ปี เธอได้เข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยวีซ่า eb3 ถือ Green Card นะคะประมาณ สิบ ปีแล้วนะคะ ก็เลยยื่นแอปพลิเคชันขอสอบโอนสัญชาตินะคะ ทีนี้ในระหว่างสัมภาษณ์นะคะ ทาง USCIS เนี่ยได้ขอดูเอกสารเธอเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทั้ง Pay Stub แล้วก็ Income Tax นะคะ จาก Employer เก่าที่เธอเคยเข้ามาทำงานด้วยด้วยวีซ่า EB3 นะคะ ไม่ว่าสัญญาจะกี่ปีก็ตามนะคะ เขาต้องการดูสัญญาการทำงาน เขาต้องการดูการเสียภาษีว่าคุณได้ทำงานกับบริษัทนี้จริงไหม กับนายจ้างนี้จริงไหม แล้วคุณได้เสียภาษีจริงไหม เขาต้องการดู Pay Stub ของเธอด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ เอกสารที่โชว์แล้วก็พิสูจว่าเธอได้เข้ามาทำงานกับสปอนเซอร์นี้จริงๆนะคะ ตอนที่เธอกำลังให้สัมภาษณ์นะคะ คนที่สัมภาษณ์เธอเนี่ยได้ถามเธอหลายๆ อย่างมากเลยนะคะ เธอบอกอย่างนี้นะคะว่าเขาถามถึงเรื่อง employer ตอนที่เธอเข้ามาด้วยวีซ่า EB3 โดยเฉพาะเลยนะคะ เจาะจงมากเลยในเรื่องนี้นะคะ เธอก็บอกว่าเธอถือ Green Card มาเป็น สิบ ปีแล้ว แล้วงานนี้มันก็นานมาแล้ว เธอบอกว่าเธอจำอะไรไม่ค่อยได้ แล้วทางผู้สัมภาษณ์เนี่ย หรือว่าทาง USCIS เขาก็ต้องการเอกสารโชว์เพิ่มเติมนะคะ เขาก็เลยบอกให้ทางคุณ จียอนซูมีเนี่ยเขาหาเอกสารมาให้เขาเพิ่มนะคะ ฉะนั้นแล้วในเคสของคุณจียอนซูมีเนี่ยเป็นคติสอนใจให้พวกเราหลายๆคน ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าอย่างเคสของคุณจียอนเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาแล้วเป็น สิบ กว่าปีไปแล้วก็ตามนะคะ ที่เธอได้ถือ Green Card จนกว่าจะตัดสินใจว่าขอมาสอบโอนสัญชาตินะคะ แต่ว่าทาง USCIS ก็ยังต้องการดูเอกสารย้อนหลังตั้งแต่ตอนที่เธอเข้ามาแล้วก็ทำงานให้กับสปอนเซอร์ที่เขาสปอนเซอร์เธอเข้ามาในวีซ่า EB3 นะคะ ฉะนั้นแล้วใครก็ตามนะคะที่คิดว่าจะเข้ามาด้วยวีซ่า EB3 แล้วพอได้ Green Card คุณจะชิ่งไม่ทำงานกับสปอนเซอร์ที่เขาสปอนเซอร์คุณมา ไม่ทำงานกับงานหรือธุรกิจที่เขาสปอนเซอร์คุณมา อันนี้คุณต้องคิดใหม่เลยนะคะสำหรับใครมีคำถามเข้ามาในเรื่องของงานทิป อันนี้ก็คือสิ่งที่หนุ่ยพยายามจะอธิบายให้คุณได้เข้าใจนะคะ ว่ามันมีผลกระทบมากในอนาคต ทนายความที่ชื่อเดฟโนอานะคะ ได้ออกมาเตือนด้วยนะคะสำหรับใครที่คิดว่ามาทำงานแล้วคนที่เข้ามาด้วยวีซ่า EB3 แล้วคุณมีสัญญาจ้างการทำงาน สัญญาการทำงานนะคะ กับนายจ้าง แล้วคุณมาทำได้ไม่ถึงครบตามกำหนดสัญญาแล้วคุณก็ ออกลาออกหรือว่าหยุดทำงานไปเฉยๆโดยที่ไม่มีเหตุผลใดๆนะคะ อันนี้คุณต้องระวังเป็นพิเศษเลย ถ้าคุณมี plan ที่จะสอบโอนสัญชาติในอนาคตนะคะ มันจะมีผลกระทบเป็นอย่างมาก มีคนได้สอบถามไปกับทางทนายท่านหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าชุนกวนโวค่ะ ว่าแล้วเราควรจะทำงานกับนายจ้างที่เขาสปอนเซอร์เรามาด้วยวีซ่า EB3 เนี่ย อย่างน้อยกี่ปีกันล่ะมันถึงจะเป็น safe zone นะคะ ทางทนายได้หัวเราะแล้วก็ตอบไปว่าคุณควรจะทำงานกับทางสปอนเซอร์หรือว่านายจ้างที่เขาสปอนเซอร์คุณมาด้วยวีซ่า EB3 เนี่ยอย่างน้อย หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่ง ปีครึ่งอย่างน้อยถึงจะดีที่สุดนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละนายจ้างสัญญาจ้างก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ คุณควรจะคุยกับนายจ้างของคุณ เองนะคะ ทีนี้ก็ ถ้าคุณได้เซ็นสัญญาการทำงานคุณก็ไม่ต้องไปเสียใจนะคะ หากเขาให้คุณทำงานกี่ปีคุณก็ทำไปตามนั้นนะคะ ทั้งนี้มันเป็นผลดีกับคุณในอนาคตอย่างที่เราได้เพิ่งพูดกันไปนะคะว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากขอสอบโอนสัญชาติในอนาคตมันก็จะเป็นผลดีกับคุณนะคะ จบคลิปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกครั้งไม่มากก็น้อยนะคะ เหมือนอย่างเช่นเคย หนุ่ยไม่ใช่ทนายหรือว่า immigration lawyer แต่อย่างใดนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ปรึกษา immigration lawyer คือดีที่สุดค่ะ หากใครสนใจเกี่ยวกับวีซ่า EB3 ต้องการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับวีซ่า EB3 นะคะ คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ฟรีไม่มีค่าปรึกษานะคะ ย้ำฟรีนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ berich underscore online ตามนี้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet.